ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2564 ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 3.3 ล้านล้านบาท รัฐบาลจัดเก็บรายได้ได้ 2.67 ล้านล้านบาท เงินกู้เพื่อให้เต็มวงเงินงบประมาณ 2.6.23 แสนล้านบาท รายจ่ายประจำค่ะท่านประธานคะ ข้าราชการในประเทศไทย มีมากกว่าประเทศญี่ปุ่น3เท่า เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ 2.52 ล้านล้านบาท เหลือ ต้องบอกว่า ประเทศไทยมีเงินเพื่อการลงทุนในประเทศเพียง 674,868.2 ล้านบาท เท่านั้นเกือบ 700,000 ล้านเท่านั้นเอง นะคะ ทีนี้เงินเกือบ 700,000 ล้านที่จะบริหารจัดการประเทศไทยให้อยู่รอดปลอดภัยนั้น จะ ต้องทำอย่างไรบ้างอย่างอื่นนั้นเพื่อนสมาชิกได้พูดไปมากมายสำหรับดิฉันแล้วงบประมาณในปีพุทธศักราช 2564 ได้รับจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 จำนวน 4325.6297 ล้านบาท ตรงนี้ที่ฉันเห็นว่าเหตุการณ์วิกฤตไปทุกหย่อมยากค่ะท่านประธานคะและโครงการพิเศษนี้สามารถจะช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะ ประกันสังคมขยับให้ไว จะไม่ตายกันทั้งครอบครัว ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายท่านสั่งการอย่างเร่งด่วนหน่อยว่าการเยียวยาช้าประกันสังคมช้า หรือจะให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็ตายเพื่อชาติกันทุกคนหรอคะ ดิฉันใคร่ครวญและไตร่ตรองสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนของคนทั้งประเทศ และลูกอีสาน คือน้ำ และน้ำคือชีวิต แม่น้ำสงครามและลำน้ำยาม ในอำเภอสว่างแดนดินอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร หลายปีงบประมาณที่ดิฉันร้องขอให้บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและยั่งยืนมั่นคง รวมไปถึงลุ่มน้ำสาขาห้วยหนองคลองบึงทั่วทั้งประเทศ เกษตรกรต้องการน้ำ น้ำคือชีวิต น้ำหล่อเลี้ยงชีวิต หลังโรคระบาดโควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ พื้นที่ดินของเกษตรกรยิ่งต้องการน้ำเพื่อประกอบอาชีพและอาหารของโลก เราต้องการเป็นครัวของโลก อาหารปลอดภัย สิ่งเหล่านี้ต้องการบริหารจัดการด้วยน้ำทั้งนั้น รัฐบาลควรหันมาพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการพัฒนา 25 ลุ่มน้ำ ควรทำอย่างต่อเนื่อง อาหารปลอดภัยของโลก ควรควบคู่ไปกับการเก็บกักน้ำในพื้นที่ ดิฉันนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพตามข้อมูลเอกสารสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ ข้อ 7 งบประมาณรายจ่ายของหมวดรับงบประมาณ มาตรา 7 ถึงมาตรา 36 ในข้อ 7 ลำดับที่ 2 หน่วยรับงบประมาณกระทรวงกลาโหม และหน่วยงานในกำกับ รับงบประมาณไป 1.155 แสนล้านบาท ดิฉันถามท่านประธานผ่านไปถึงนายกรัฐมนตรีถึงแม้จะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตามดิฉันถามว่า มากเท่าไหร่จึงจะพอ ในยุทธศาสตร์ความมั่นคง 3-4 เดือนที่ผ่านมา ทั้งโลก รวมทั้งประเทศไทย เราทำสงครามกับเชื้อโรคไม่ใช่หรือ และเราก็รอดมาได้ ทุกคนในประเทศไทย ทุกคนทั้งโลกขอบคุณแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล รวมทั้งอสม.ทั้งประเทศมิใช่ดอกหรือ ไม่มีใครขอบคุณเรือดำน้ำจากประเทศจีนสักคนใช่หรือไม่ ประชากร และประชาชนคนที่รอคอยการบริหารจัดการน้ำ เพื่อเปลี่ยนมาเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศและของโลกการจัดสรรงบประมาณในกระทรวงกลาโหมนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ทุกชนิดเพื่อความมั่นคง นั้นก็ใช่ แต่การบริหารจัดการก็ควรจะผันแปรตามยุคสมัยด้วย เราต้องทำสงครามกับเชื้อโรคอีกหลายหลายโรคที่จะระบาดทั้งประเทศไทยและโลกใบนี้ กราบเรียนให้ท่านประธานทราบต่อไปว่า ทราบต่อไปในเรื่องของถนนนะคะว่าอีกนิดเดียว ถนนยกระดับทางด่วนต่างๆ จะสูงหลายชั้นไปสัมผัสกับก้อนเมฆได้แล้ว และมันคงจะสัมพันธ์กันอย่างงดงาม แล้วก็ให้เขียนป้ายบอกว่าที่นี่ประเทศไทย หรือ ดิฉัน เรียกร้องให้หยุดการก่อสร้างถนนบางสาย ขุดลอกหน้า หรือ ลอก ขุด แล้วก็ราดหน้าเป็นผักชีราดหน้าเข้าไปใหม่ หยุดการกระทำนี้ได้แล้ว และหยุดก่อสร้างถนนให้พ้นเมฆได้แล้วค่ะเพราะว่าอะไรคะ นำงบประมาณที่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเช่นนั้น มารวมกันสร้างฝายชะลอน้ำ ในแม่น้ำสงคราม ลำน้ำยาม ลำน้ำสาขา ลำน้ำหลัก ทั่วผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง แล้วมันจะเป็นแหล่งพืชพันธุ์ธัญญาหารอันบริบูรณ์ แล้วความสมบูรณ์พูนสุขของเกษตรกรจะกลับมา ความยั่งยืนมั่นคงสืบไปชั่วลูกเหลนหลานในประเทศไทย มีความสุขกันไหมคะ แค่บริหารจัดการแค่นี้เราก็มีความสุขกันมากล้นเหลือแล้ว แล้วตราบใดที่การบริหารจัดการ ของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทุกกระทรวงท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่ที่นี่2 คนนะคะ3 คน3 ท่าน4 ท่าน ที่นั่งอยู่ณที่นี้4 ท่านให้บันทึกไว้ว่า ดิฉันร้องขอว่าดังนี้ ว่าการบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณนั้น ควรจะผันแปรตามความต้องการของ ราษฎร คนรากหญ้าด้วย ถ้าตราบใดที่ยังไม่มองเห็นคนรากหญ้าอยู่ การแบ่งชนชั้นความเหลื่อมล้ำก็จะตามมา หรือ จะผลักเขาออกเป็น ประชาชนชั้นสองอย่างนั้นหรือ ท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีดิฉันเชื่อว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ดิฉันเป็นพุทธศาสนิกชน และขอกราบเรียนข้อมูลให้ทราบว่าเมื่อพ.ศ. 1 2563 ปีที่แล้วมีการบันทึกไว้ว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้ นับถือศาสนาอื่นๆหรือศาสนาพุทธเลยแม้แต่คนเดียว ทำไมดิฉันจึงบอกกล่าวเรื่องนี้แก่ท่านประธานคะ งบประมาณในปีนี้ ดิฉันบอกว่า ละเมิดสิทธิมนุษยชนของเกษตรกร เพราะไม่ลงสู่เกษตรกร ดิฉันก็เลยกล่าวหาเสนาบดีทุกคน ที่มีหน้าที่บริหารจัดการ งบประมาณในรัฐบาลชุดนี้เป็นคนไร้ศาสนา เพราะไม่มีจิตใจที่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติด้วยกันเลย และยังสร้างความเหลื่อมล้ำความยากจนของประชาชนคนค่อนประเทศให้เกิดขึ้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกขอบคุณท่านประธานค่ะ